ผลเมลอนที่มีลวดลายการ์ตูนน่ารักน่ารักนี้นะคะ เป็นผลงานของอาจารย์และนักศึกษาสาขาพืชผัก มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลเมลอน โดยใช้วิธีการง่ายๆ จะเป็นอย่างไรเราไปสอบถามกันค่ะ แล้ววิธีการวาดลวดลายตรงนี้อะค่ะ เราทำยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าวิธีการนะครับเราก็จะเลือกผลนะครับหลังจากที่ผสมดอกเสร็จประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ วัน เราก็ดูขนาดของผล
ค่ะ
คือ
บนให้ช่วงแซวได้ไหม
เท่ากำปั้นหรือใหญ่กว่ากำปั้นหน่อยนึงและยังไม่มีลายนะครับยังไม่มีลายแตกมา
ข้างล่างไปก่อน เพราะเดี๋ยวมันต้องซูมใกล้ๆให้เห็นเฉพาะตะปูกับลายอย่างเงี้ยค่ะเอาเก็บ
จากนั้นเราก็ วาดลายลงไปโดยการใช้เข็มนะครับเข็มเข็มเราก็จะจุดจุดเป็นแนวไข่ปลาลงไปตามลายที่เราต้องการวาดจากนั้นก็ลากด้วยอาจจะก้นเข็มก็ได้หรือตะปูนะครับลากตามจุดไข่ปลา ก็แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ ก็ดูแลรักษาเป็นปกติ หลังจากนั้นไปอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับประมาณหนึ่งเดือนก็จะเห็นเห็นทั้งลายที่เราวาดนะครับแล้วก็ลายที่อยู่บนผลของเมลอนอันนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนและลายที่เราจะเห็นว่าชัดหรือไม่ชัดหรือสวยหรือไม่สวยอยู่ที่พันธุ์ของเมลอนด้วยว่าพันธุ์เมลอนพันธุ์นั้นๆน่ะมีลายที่ที่ละเอียดไหมหรือมีลายที่ห่างๆถ้ามีลายที่ละเอียดภาพที่ขึ้นมาก็จะสวยนะครับแต่ถ้าภาพที่ขึ้นมาแล้วไม่สวยก็อาจจะเกิดจากพันธุ์ที่มีลวดลายของของตาข่ายบนผิวเนี่ย
นั่งเลย แหวกดูนิดนึงอ่าจับดู
ไม่สม่ำเสมอหรือมีลายที่ห่างเกินไปก็จะทำให้ภาพออกมาไม่ค่อยชัดและก็ไม่ค่อยสวยด้วย
ค่ะ
เชิญชวนเกษตรกรเลยนะครับให้มาเยี่ยมชมการวาดรูปหรือว่าการผลิตเมลอนแบบมีลวดลายในช่วงงานวันเกษตรคือฉลอง แปดสิบ ปีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ช่วงวันที่ สี่ถึงสิบ ธันวาคมที่สาขาพืชผักมหาวิทยาลัยแม่โจ้เชิญได้เลยครับ